สวัสดีครับ พบกับ Mello RO กันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาบอกค่า stat แต่ละ stat ให้ฟังกันนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้ว่า stat ไหนเพิ่มอะไรบ้าง แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะแบบไม่ถนัดเรื่องภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ถนัดแหละแต่พอรู้ว่าค่าสถานะแต่ละ stat เนี่ยมันอัพและช่วยอะไรบ้างนะมีทั้งหมด 6 stat นะฮะวันนี้เราก็จะไปดูกันเลยนะว่าแต่ละอันเพิ่มอะไรบ้างนะครับผมไปเริ่มกันเลย Strength นะฮะหรือ STR เนี่ยคือมันเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับผมแบบ Physical Attack อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มแบบน้ำหนักสูงสุดคือแบกคือสามารถแบกพวกน้ำหนักต่างๆได้นะแล้วเหมาะกับอาชีพที่แบบโจมตีระยะประชิดเช่น Knight Assassin หรือ Blacksmith อะไรอย่างเงี้ยครับผมค่าสถานะที่2 Agility นะฮะหรือ AGI นั่นแหละครับ AGI นะครับผมที่เราเขาเรียกกันว่า AGI นะครับคือเพิ่มความเร็วในการโจมตีหรือ Speed Attack เนี่ยแล้วก็เพิ่มการหลบหลีกพวกแบบ Miss อะไรเงี้ยเวลาฝั่งศัตรูเนี่ยโจมตีมาแล้วก็จะ miss นะเหมาะกับพวกอาชีพแบบสายโจมตีเร็วหลบหลีกอะไรอย่างเงี้ยพวก Assassin Archer อะไรอย่างเงี้ย stat ที่ 3 stat VIT นะฮะหรือ VIT นะครับผมก็คือเพิ่มค่า HP สูงแบบเพิ่ม Max HP เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะแล้วก็เพิ่มการฟื้นฟู HP ลดการกระทบจากสถานะผิดปกติพวก stat อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ จากศัตรูหรือ monster อะไรอย่างเงี้ยลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีด้วยนะครับผมเหมาะอาชีพพวกสายแท้งและก็ป้องกันพวก Knight หรือพระอะไรอย่างเงี้ย stat ที่ 4 INT นะฮะ INT เนี่ยคือเพิ่มพลังโจมตีเวทนะฮะพวก Magic Attack อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่ม SP สูงสุดก็คือเพิ่มการฟื้นฟู mana แล้วก็ Max H mana นะฮะหรือจริงๆมันบางเกมเนี่ย SP กับ MP นะก็จะคล้ายกันนะแต่ค่า INT เนี่ยของเกม The Ragnarok เนี่ยก็จะเป็น INT นะครับเพิ่ม SP สูงสุดหรือ Max SP นะฮะลดการร่ายเวทอะไรแบบเนี้ยก็คือเหมาะสำหรับพวกสายเวทเฉพาะเลยนะครับผมพวก wizard พระหรือเสกอะไรอย่างเงี้ย stat ที่ 4 DEX นะฮะ DEX เนี่ยเพิ่มความแม่นยำนะครับลดเวลาการร่ายแบบพวกแบบเวทพวกแบบการออก skill อย่างเงี้ยก็คือใช้เวลาลดค่อนข้างเร็วนะฮะก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพสำหรับพวกอาวุธยิงไกลนะครับผมแล้วก็เพิ่มพวกแบบว่าค่า SPD นะฮะเล็กน้อยนิดเดียวนะฮะแล้วก็เหมาะกับสำหรับอาชีพที่โจมตีระยะต้องการความแม่นยำพวก archer หรือ gunner อะไรเงี้ยพวกปืนอะไรเงี้ยพวกธนูอะไรเงี้ย stat สุดท้ายนะ stat ที่ 6 LUK นะฮะ LUK เนี่ยเพิ่มโอกาสติดครินะฮะ critical นั่นแหละครับลดโอกาสการพลาดเป้า แล้วก็เพิ่มความต้านทานต่อสถานะผิดปกติด้วยนะครับ เหมาะสำหรับพวกอาชีพที่ต้องการคริบ่อยๆเงี้ยพวก Assassin Hunter อะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติ นักเวทจะอัพ LUK ก็ไม่ผิดนะฮะสามารถอัพได้นะอาจจะแบบปล่อยเวทแล้วคีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นไปได้นะก็นั่นแหละฮะแล้วแต่คนจะเล่นสายไหนนะเป็นเกมที่อิสระนะเราสามารถอัพได้นะแต่ก็ต้องดูนะว่ามันเหมาะกับ อาชีพนั้นหรือเปล่านะครับผมก็จบไปแล้วฮะกับค่า stat ของ The Ragnarok นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ดูใน TikTok กดหัวใจและกด Follow ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม